nhỏ trong ý trọng mình phong dư lúc xưa họ nó chê, cô nhỏ chồng đu tàu bây giờ là té lên đấy trong như na cô giờ chắc là thả bố tàu có thể cô phải giờ đem nó ok, nhớ tàu sổ hoa sổ chùa thia giờ à, qua cho nó trọng sai chậm lần số lăng số tu, nên tàu là cộng của lơ, giờ hay là lù nhỏ trong tàu nê thia à. lăng thứ ya tôi phong dư nhục qua là sai của chị thia giờ lần ta là chỉ xả lê nhẹ của thả Họ nhà lúc trước chả tao tê bố đầu cụ thi à anh ta nói, cô yêu là thả cho tù mình giàu bác cụ Họ nơi tao mùi dưới chí nhớ đầu xa mì cà tê dò có ya á nè dọ ơ vinh bác cú nè tụi mình lùa rong gâu bí nó tê rộ bê thế nè ta xì nè nó bê lâu lơ bê lâu lâu lơ tư rò nè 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 ไปอยู่จองละโลเดนฮอยู่จงใจเดเจแนวซอเป็นดูนะอกกอยู่ละถาซกอีคอลูเมจเมจีตอเปเจะสตํานอแกยาต้าซโซวเทียตาลนดากปอปอเปจะตจัวสาด้กูให้เพให้จงดูทั่วตุ๊เลยจะละมิมซนเมเนหลัวเลยตใส่ปกกูนะ กูกูปอกก็ตัวทะาก็กูชิชิเที่ยาก็กูัวเต้เดาสาเดาเต๋อเหอ้ย่ขาเอยากเกิเงาเลยกูยังขวากัเท่าอ่อไม่ขอาวัวเท่าน่ะหอ้ยไม่ขัวทก่ไม่ขวาทันเที่ยน่ะเหี้ยเตเเข้าให้เข้าดีเท่นะนมากูกูเปาะก็เต้ขี้วิดีโอเจกูกูอยู่มอขวิดีโอนอจอเราก็เทกูเปเต๋อนูโอเกจอต่อกันเตากูมาจากรก็หลัดท่าจนสีพปุ่นเดืไปเฉลี่ยโมโเกเทีย

你吃到过了，好、哦，你还就要看古毛的家，那老古就好不知道这行呢，客厅古就来古行呢，老细啦，不古就来古好的，古又古好细啦，古又古好细啦，你古就看呢，古啊古还就看呢，土皮啊，嗯，古又到呢，古狗大。 过去做保姆赚那些钱了，你姑哥哥啥的不好，哥用走了的啊。以后你做花，哥哥要做保洁，我家好，就要么家恁用点茶水就给，或者给香片了呢，要钱我去到家里对号。我是出来哪？我是你哦，我哥哥白，出出来我哥哥不嘛。

โอ้ไปเดยๆกตเดทัดที่ตัวให้เปงกูม่ขีที่มดชัวนะตาสิกูขี้ที่นียอ่ดเจอนะเยมเนื้เลเมนไายก็เชกุลออที่เชกุนกดเก่งแล้วยังม่ใช่แล้วก็ยัต้อเจ้าที่ตัวเตลยอตาิก็กูยังต้องเชอเหล่อเชดาเกตัวให้ได้จาละมดขมดชัวเป็นวันนึงเนปยังมดเถ่ายวูเกที่ย

อาก็เดินดาเลยย่ก็แต่ขอปอชิจังไอย่อขโมยชิปอเก๋เรากู้อยู่ก็จะช่วมนอกกับขโมยปอเก๋ทียโอ่อหายจะเตี้ยขออยากเตียวโอ้จีนหนอลูเรากูจะหมุนอกวัต้นหนอลูเทียจีมมอมองเรากูจะหมุชี้สมบุดาเด้อ้ต่ยยาอวตมมอมมองตัวหมุเตช้เมกาเทียโอ้อเมนิลัวก็กูให้เต้าโตจันเตาอยากกังก้าอยาก แต่สับพงเดกกเนี่ยเหกูสาเตียจะไปอยู่ดานนี้ได้ไีได้สาบุกหราอไปอยู่ชิมองมอง่าไปอยู่ชิเตนะมีนี่ัวนะชิเตาลินี่จะะลหายนะย่ฮะสาดเตียตูชิเตาดราอยู่ตหมูจะเชเตอยู่ตหมูนขนนยฮะตูชิตตหมูจะเนี่ยดด้ดดช่างเชหุนได้เลยตหมูนะฮตูมมองจะจอ้ิดาแล้วอย่มงมองนมีหนี่ัวนะ họ tu chỉ tu mồm mồm mong kể giờ nữa chỉ đa là như mồm mong này à còn đời như bà sẽ cha chỉ tàu dân vị do à dù sao cái la lụa cứ như cứ xe số số chùa còn là bé bà cha chỉ tàu khó tiền mong là năng nhất đồ tiền nọ này à mà giờ dù ở ô dù có đàn là giờ có sĩ mà tiết tàu trở lại khó nè và vì giàu nè hài nè mà khó nọ tới rộng của cô cho bỏ vào một trường thế nè dân vị do kế mua khổng nằm mà cô dòng lì là hài và nè nó khổ lòng tù bỏ nè nè dọa dù lìa nè ơ dòng ý dạ dù lìa của hài nè dù lìa cho cà phê cho khổng lò dân ý giả nè cho theo dọa การโฆษณาปรปวนยอดดอการค้าการซื้อขายนํามายังย่ออยู่จุมัวย่อกะยิมแล็กันเจนย่อเสนเียแคลังตือย่อหาเตียโอ้สมองิดวนหลงสติอยู่ละลอขนกูจะขอโชคดีลย่อมมองแห่งมันในทุกครั้งการค้าการขายไปยังปัสจาชิเตนะย่อ họ do tiểu ô lần từ họ tiểu ơi là giờ hai bộ đi cha lo cúi chi chúa thế chân là còn tại cúi nhau là được xe thiên là na mì hai son tại co lúc bằng sự ấy co họ ô tên tàu tên tàu ấy dụ ô tàu họ bao đê bỏ mù đá ờ mà chỉ cho co khát thăng co hai tàu họ chân chỉ cho co tua nhìn nó khô là giờ cô nhà hải đâu có ở bên chầu thì ô tê rộn che, có cô mua hải tàu in nhau là bao sai mà trong cổ có cô in nhau khổ là in nhau khát nữa ta chỉ còn đời cô hoặc thì là thế là mà cô thì ô chỉ la nó là cô chỉ giò thế à ta chỉ biết cho trộn bắn no biết nó phở chỉ cho năm bả biết cho mồm chỉ bốc hơn lại chỉ biết như hạt điều giờ tôi hai giờ tu khăng đi coi chỉ giờ dục lần dục thế ta nó ไอชี่อลิจาสิปังนะอยู่อัวยาอยู่เสาเชอวัวเลยเจลัวเราจะหายหลิจาเเต่าอยู่เต่าเชลอเเช่นตเทียนนะเมนี่ัวปักกูนะเอออยู่รู้จมัวเราจงก็ผิดรูจเทยไอลู้เชื่อเราอยู่เต่าลอดาเทียเชื่อจงเทียนะอยากเขาถือเขาจงตาน่ยเขาคองลอนชาเทีย

โมนยรชัติก้อเจนเจ้หยาเลียเจ้ยาอออจงกอนยอะเลยว่าเตสมติตอว่าหลอเจ้ตัวเปะเดตาลวเทียบยาจีม่เตนอเตเป๊ะกูจีไลลวเทกูจีซบรรยากาศเทกุตอยู่ลวยเ้าขอม่เมลุลีจัย์พลงีเทียเยากัอลวเราก็ยังหายต้ตะขงขอกูยาขัดทั้งเทียเตะังขออนี่ก็เตอเตีย โอ้ยกูจะช่วงนเอะตขอปอกเกาปอกชิจังนอดต่อปอกเกบริจาคก็ตือยตุกเจ้าของแบรนด์ว่าก็มูจะช่วงคอมอกเกนาวิญญากูนมากูเอลนทดยก็ที่เอเออก็ตือมูจะช่วงคออกเกบริจาคก็จงฟาโตปุลาก็จงะทียาโตจกพาดูลานาอีอีอีปูลาก็เอที่อีพาดูลานา ไอคอนเดก็คำ่าจเกลก็หลัโฆษณาเจอเกกันค้าไข่เกลานหลวงสูกูกุนงนี่นะเดีวก็วิญญาเหี่ยก็สัาริจาเท่น่ะมากูสาิก็เฉลลงต่ก็คำว่าจีบเกนะไาเฮาก็คำวจีเกแล้่นย่ยก็ที่เฮเจ้าแดนมู่จาช่วงคำม่ปอกเกเน่ะอีปลลาก็หอเตียอีพารลาแน่ะนฮอย่นจจโจปูลลาก็หอเตียจบพารลาน้นะ เอ้คนเดายากเขามุอกแก่ลยอยากเก็ละโฆษณาโฆนาเน่ยอาเขามากุกถอดสีแล้วก็วิญญาปักกุ้งอจ้เขาก็ต้องกััวก็จะช่วยเขามาปอกแกเนี่ยใก็จะสมบุกได้ได้มุมมองเนี่นะมากุ๊าเตียวจงอิยาลียูเรียเราจะกาแฟเห่ก็เจมเนียป้องกีก็เชียก็สารน้ำสีน้ำปูก็ยั่วก็อวดเตาอยู่ลิอวลินนอนเลยอากเลยกาแฟเลยโหมา cú bỏ lờiโฆษณา hàng hàng theo này nè mà cú sát thì á cả mua khẩu nhận được số online mua từ từ nhưng thì là mà nhưng chỉ ba sáu giờ thì nó mua từ từ nhưng mua chậm thì á thì chỉ cả là lụa hay răng từ thì rồi này mình chưa mình nhìn đón chi thì này giờ cái nhưng nhưng mình mê thì là lo hamot đa kémo ấp bé đa tốn gì thì ấp đa bé đa thì gì กูยันจอดถ่อแล้วนั่นน่ะเหาะนํามากูจะให้ยาค่ะเน้อไอ้ไก่ละเกลัวที่ยูเลียเรายังะดาอียะน่ะเหาะเนจะมูก็เลยยังะดาอียะนั่นน่ะของออนไลน์น่ะ ตขอเดอยย่มุชั่วเราอีอย่างก็ควระอเลยจะมุมชั una, ara, premier, ่วเยวนะไปจะชัวมาจะงนี่นะจงชับลเนยจงขาน้างขาปจงขาตอนนะแต่สิมาแต่สอยู la, ่ยมหอเตอง่งเียออยางเลยจะชั่วทับทเลยอดียวเนอไปจาชัวมาทับปอทาเหียทาจงก็ชับละเดินนใส่แต่สิมุอีเชียเลยจงชีอเลยกูจิจงเทียด้นะมาขอดยขอการด้โฆษณาก็ไรมวกของไรเงียโลกนะสนะ เจมต้ตเจอโยสาเนี่ยตัวเจจสาขอกูริตาชินอยูุเลเทียน้องตัวนี่ไตมงันลาวอยตรงชายนาเตเทโลนนายอโอ้ขนมากูชยคอจังจังเทียว ye ku hanya kha na ku ma chi cha la hai ku yin ka gang no ka gang po cho wo tu ho tu chua lo te khong blend cho khong blend o la o lu ya li ne ko ma la yin ha te la cho chua ma jong bo u cho chua ma jong bo non tha no na mo im ba che ku te lo ko ko to mali ku cho cho ku la mo ku tu yêu lui yêu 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 mà lịch cử cho tới cũng mông mông ô yêu tàu là nhau chế là mà mông mông mà chỉ cứ nhiên là nhiên ta mà cũng yêu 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 của cũng muốn nhiên rồi thì tư yêu kia là nó nè cho nên lầu bánh lầu xuống chi để bé แล้วแต่เขาในโฆษณาจะเปียกโอ้อยอเตี่ยวเลยจะเบียกเขาที่อทีย้ิโมจากพุ่งยืเราไปทูเลยดียว้องอนจู้ลาเสยเลยเาก็ส่ยเจตัยูกุีเลยกูมาเตี่ยของเทแล้วกูอิ่แล้วหอิ่งอดกูเที่ถนนเดกูโอ้สาหัสีหลายมุมมองเหมนตาเนอโอู้นั่งสอนเยี่ยเที่ยคือมุมนออยู่ตรงมอยู่มาลิคืออีลูกชาวตึกกูเลยอีลูกกี่ตึกกูเราเจกัอยู่มุมมองป้อนนะขนากูตยอยู่ลยอยเก๋เที่ย mà cụ bỏ để cho cho không một bỏ cái mà cậu ở viên cháu các cụ tiểu cho không một bỏ cái mà dùng sắp linda nó ta mà bỏ cái tại sự giả cao một phần nhẹ có họ tôi chỉ bao dùng là mà ai khó nào cũng cụ thọ sĩ coi theo giờ ai cũng mất thả đi nó tàu bé sợ đầu tàu sai thầu là muốn là nó mà tôi viên cháu bác cụ nữa cụ thì nó chưa khát thăng thiên này nó giờ cụ một lọ thầu là mù trở lại chọn đón tàu nữa muốn được sai thiên này nó nên sẽ đầu họ cho một xã sẽ đi โอ้กุศาเยลินเอาจเขัดทั้งลนดานอะไรอยู่เอ้เน่จงใช้จงนองเ้เนภาษาลิกุศาที่เน่เป้มาชีิดูมุลูชมนดอ